รายการต่อไปนี้เป็นรายการทั่วไปสามารถรับชมได้ทุกวัย
ไทยทีวีสีช่อง 3 ร่วมกับ GMG Television Toyota ขับเคลื่อนความสุข การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย เสนอ
จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนาวคว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงปั๊บปั๊บปั๊บไปกัน
ถ้าเกิดเราไม่ได้มานั่งมองตรงนี้ด้วยตาตัวเองเราจะไม่รู้สึกเลยว่ามันจะสวยมันจะยิ่งใหญ่ขนาดนี้
พี่แบบอยากไปเที่ยวให้ทั่วอีสานหนูรู้นะว่าพี่อายอ่ะคิดยังไงกับพี่เกด
ไปไปกันดีกว่าเดินเดินทางดีกว่าค้นหาอะไรใหม่ ออกไปลองพบ ออกไปตามหาชีวิตยังมีเรื่องราวมากมายให้เราได้เที่ยวไป จะลมร้อนจะลมฝนหรือลมหนา
ที่นี่ที่ไหนอะคะพี่เคยได้ยินเรื่องผีจ้างหนังไหมคะ
ว คว้าหัวใจแล้วไปกัน ไปหาวันที่สุขสันต์ไปหาคืนที่ครื้นเครงแก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota สนับสนุนโดย Vios Our Time Friend การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย AIS 4G Advanced
สร้างมาตัว ตัวให้คนซา หน้าปานยาญาคือสร้างมาตัวว่าน้องขี้หายหน้าปานยายาคือสร้างมาตัว ว่าน้องขี้หาย
ขาดโอ้โหขาดนี่ ดีมากเลยอ่ะพี่ฟังแล้วแบบเคลิ้มมากเลยไข่มุกทีมงานมาแล้วมาทีมงานมาจากตรงนี้ต่อแล้วมา
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ใช่ใช่ถ่ายเสร็จแล้วเราต้องรีบไปงานต่อเลยนะ
ครับ ครับ
ไปเปลี่ยนชุดในรถตู้
ครับ
วันนี้เรามีงานสองที่
อะไรอ่ะ แม่เหรอ พี่โรง
<laughs> รู้ทันไม่ต้องเลย
ไม่ต้องมารู้ทัน คือเรารับงานติดต่อกันจะ3 เดือนแล้วนะ
แล้ว
แล้วน้องยังไม่ได้กลับบ้านเลย
แล้ว
งั้นเสร็จคิวนี้น้องขอกลับบ้านไปหาแม่ได้ไหม
เสร็จคิวนี้ไม่ได้ไข่เดือนนี้มันเต็มหมดแล้วมันมีเดือนหน้าว่างนิดหน่อย
งั้นน้องขอพัก
วันเดียว
ไม่ใช่ไม่ใช่
อาทิตย์หนึ่ง
ไม่ใช่
เดือนหนึ่งเลยเหรอ
แน่นอน
เดือนหนึ่ง เดือนหนึ่งจะเอาอะไรกินเดือนหนึ่ง วันพักใครไม่ได้เดือนหนึ่งอะ
ยังไงจ๊ะอยู่ไหนแล้วเนี่ย
โอ้ยพี่อายเมื่อคืนน้องถ่ายงานดึกอะเลยตื่นสายไปหน่อย
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยนี่มันไม่หน่อยแล้วนะมันบ่ายกว่าแล้วนะจ๊ะ อะไรนี่ยังไม่ทันเริ่มทริปนี่จะเบี้ยวแล้วเหรอ
โอ้ยใครจะกล้าเบี้ยว
เอ้ย ไอเด็กบ้า
<laughs>
เดี๋ยวเธอลีลาเยอะนะเดี๋ยวนี้
โอ้ยใครจะกล้าเบี้ยวพี่สาวสุดสวยล่ะคะว่าแต่พี่อายเนี่ยอยากไปเที่ยวไหนก่อนดูแผนที่ดีกว่าว่าพี่อายอยากไปไหน นี่เตรียมมา
อันแน่ ทำกันบ้าน
แน่นอน
ใช้ได้นะเนี่ยเราเนี่ยปัตตานีก่อนได้ไหม
เดี๋ยวเดี๋ยวคนละภาค <laughs> อยู่ไกลมาก
อืมอ่ะ
จะไปไหนเป็นที่แรก
จากเส้นทางในแผนที่นะพี่ว่าเดี๋ยวเราออกจากกรุงเทพใช่ไหมแล้วเราก็จะไปเริ่มต้นกันที่นี่โคราช
ค่ะ โอ้โห
บุรีรัมย์สุรินทร์อุบลแล้วก็เลาะไปเข้ายโสธรแล้วก็ไปร้อยเอ็ดไปขอนแก่นไปอุดรสกลนคร
อ๋อ โอ้โห โอ้โหไปอุดรด้วย
แล้วนี่ขอแบบเลียบแม่น้ำโขงไปอะไรอย่างเงี้ยนคืรพนมบึงกาฬหนองคาย
ค่ะ อ ม โอ้โห
แล้วก็ขอไปจบทริปที่เลย
โอ้งั้นก่อนจะไปจบทริปเนี่ยไข่มุกขอแวะอุดรได้ไหมคะบ้านเกิดของคุณแม่
อ้าวจริงเหรอไปอุดร่
ใช ใช่แล้ว
อ่า ได้ได้ได้งั้นพี่ไปนอนด้วยนะ
โอเคตกลงเลยค่ะ
ได้ปะ อยากไปซึมซับวัฒนธรรมอะไรอย่างเงี้ยเออ
อืม
ต้องชนะมากกว่า3 ลูก
เฮ้ย เป็นไรวะ
เมื่อกี้ฝันว่าได้ไปดูบอลที่สนาม
ถ้าชอบขนาดนี้ไม่ไปกันเลยแล้ว
ไม่น่าตื่นเลยว่า คุณพร้อมไปกับผมแล้วครับ
ไปสิโอ้โห
ต้องขอเมียหรือเปล่า
ไม่มีอ่ะไม่มีอ่ะชัวร์ครับ
ชัวร์นะ งั้นไปดิ ฮะ เฮ้ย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  ฮัลโหลกมลเนตรคนสวยและติ๊งต้อง นี่ได้ข่าวว่าจะไปเที่ยวอีสานเหรอ มีไปบุรีรัมย์ด้วยใช่ปะ อยากได้คนขับรถหล่อๆสักคนไหมล่ะ จริงดิ ชัวร์นะ พูดแล้วนะ โอเค บาย
ฮะ
มีรถไปแล้วเว้
เออจริงอ่ะ
ย ไปเปล่า
ไปดิ
โอเค นี่มารอแล้วเนี่ยไป เฮ้ย ไม่ได้นะเว้ย ทิ้งกันดื้อๆเลยวะ มีรถไปแล้วเว้
เออจริงอ่ะ
ย ไปเปล่า
ไปดิ ไปดิ
โอ้โหอุตส่าห์บอกสาวๆเขาไว้ว่าจะมีเพื่อนสุดหล่อไปด้วยคนนึงคนมีครอบครัวแล้วก็อย่างเงี้ย ไม่โกรธไม่โกรธ
รูปงาม
นี่ น้องสาวมาแล้ว
พี่เกสวัสดีค่ะ
สวัสดี สวัสดีกมลเนตรสวัสดีไข่มุก The Voice Thailand
เฮ้ย รู้จักน้องหนูด้วยเหรอ
รู้จักดีพี่เป็นแฟนคลับอยู่ทีมเฮียโจ้ใช่ไหม
ใช่
ใส่ว่าที่บอทีมกา
เฮ้ยใจเย็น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 
ทำไมอ่ะ
แล้วเมื่อกี้ทำหน้าเหมือนตูดลิงเลย
เพื่อนพี่เท
อ้าว
ทำไมอ่ะ
พี่ต้องไปคนเดียวเพื่อนพี่ไม่ไปละ
ตกลงคือยังไงอยู่จะไปใช่ไหม
ไปดิ
ขึ้นรถเลยดีกว่า
เฮ้ย thank you
เดี๋ยวขึ้นไหน
ทำไมอ่ะนี่ไงก็จะขึ้นรถนี่ไง
ตรงนี้สิคุณ
พี่เกต้องขับ
คุณเข้าใจอะไรผิด
พี่ไม่รู้ทาง
กลัวอะไรอ่ะเรามีไข่มุกแล้วก็อายกมลเนตรอยู่ไง
พี่ไว้ใจได้เหรอ
คุณสมัยนี้มันยุคไหนแล้วเขาเที่ยวกันแบบไม่ต้องรู้ทาง
เฮ้ยเดี๋ยวนี้ใส่เสื้อเอวลอยโอ้โห
ใส่เอวลอยจะไว้ใจดีกาเฮ้เฮ้
โอ้ยโอ้ยโอ้ยไปขึ้นรถเถอะไปเถอะ ลุย
พี่เกต้องไปก่อน แล้วก็เลี้ยวขวาข้างหน้ามันก็จะถึงถนนมิตรภาพ
เชื่อได้ปะเนี่ยไข่มุก
หนูนี่ไว้ใจได้ยิ่งกว่า GPS
ชัวร์นะ
หลงหนักกว่า GPS
<laughs> หมดแน่ ตื่น
หลับสนิทเลย
ตื่นได้แล้วเอางี้เดี๋ยวพี่ให้ไข่มุกร้องเพลงให้ฟังเพลงเด็ดอะสักท่อนหนึ่ง
ทิมกัน
ฮะ
เดี๋ยวก่อน
ทำไมหนูมาขึ้นท่อนนี้
ก็ตอนหนึ่ง
มันสั้นไปปะเนี่ยขอ
เล่า
ใส่ว่าสิมีกันเรื่อยไป
ยาวๆหน่อย
ใส่ว่าสิบ่แบ่งใจ ใส่ว่าสิมี แค่ เฮาเฮา
เดี๋ยว จบอย่างนี้เนี่ย
พี่เป็นแฟนคลับนะรู้เลยว่าไข่มุก The Voice Thailand ทีมเฮียโจ้
ถูกต้อง
ชอบแล้วเพลงนี้แบบว่าพอไข่มุกร้องขึ้นมาก็แบบคนจะต้องรู้จักว่าเนี่ยคือไข่มุก The Voice
หนูอยากจะถามพี่ๆว่า
ว่า
ถ้าเกิดจะมาเที่ยวอีสานนะพี่ๆคิดว่าเขาจะมากันช่วง เวลาเดือนไหน
เมษา
ทำไมต้องเมษา
ร้อนๆไปเลย
แล้วพี่เกล่ะ
งั้นพี่ขอเป็นสักประมาณฝนแล้วกันฝนตกแล้วกัน
ใช่ใช่ เขาบอกว่า
ใครตอบถูก
พี่เกตตอบถูก เขาบอกว่าต้องมาแบบปลายฝนต้นหนาวเพราะว่ามันจะธรรมชาติพอเราเขาโดนฝนเนี่ยเขาก็จะสีเขียว
บรรยากาศมันจะชุ่มชื้นอย่างเงี้ยเหรอ
ใช่แล้วก็เราก็จะเห็นต้นไม้ต้นหญ้าเนี่ยสวยงาม
อ๋ออย่างนี้นี่เองแสดงว่าช่วงนี้เรามาถูกไหม
ถูกต้อง
ถูกต้อง
นครราชสีมาหรือโคราชนั้นถือเป็นประตูสู่อีสานจังหวัดแรกที่เราหลายๆคนเลือกที่จะแวะพักเพราะมีอุทยานแห่งชาติแห่งแรกของประเทศไทยอย่างเขาใหญ่คอยต้อนรับอยู่ตามด้วยเข้าไปสักการะย่าโมเอาฤกษ์เอาชัย ถ้ามาโคราชไม่ควรพลาดกินไก่กระเต็ดข้าวแผะและผัดหมี่โคราช อ๋อหากติดใจอย่าลืมซื้อเส้นหมี่โคราชกลับไปลองทำด้วยล่ะ
มา ไปนะพร้อมกันนะใครช้าสุดคนนั้นเลี้ยงข้าวสอง ไข่มุกเลี้ยงข้าวเลยไข่มุกอ่อนสุด
เอาอะไรมาวัด
เอาไม้บรรทัดเกาสังฆทานมาวัด
Journey The Series แก๊งแฟี้ยวเที่ยวทั่วไทย Presented by Toyota.